มาค่ะ วันนี้มาเพิ่มคุณค่าให้กับคัพเค้กของเรานะคะ ด้วยการทำบัตเตอร์ครีมนะคะ บัตเตอร์ครีมดอกไม้แช่แข็งนะคะ แล้วนำมาแต่งหน้าคัพเค้กหรือเค้กต่างๆได้นะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อเค้กของเราสวยและดูมีคุณค่า แล้วก็ทำให้มีราคาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ซึ่งการทำดอกไม้แช่แข็งเนี่ยนะคะ ก็จะง่ายมากนะคะ ท่านผู้ชมสามารถแช่ไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะแล้วก็อยากจะนำมาแต่งตอนไหนก็นำมาได้นะ เห็นไหมคะ เราจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ต้องมานั่งบีบบนคัพเค้กนะ เราก็จะมาทำดอกไม้เนี่ยไปแช่แข็งแช่ในช่อง freezer นะคะ แล้วก็ค่อยเอามาแปะแปะแปะบนเค้กให้สวยงาม แบบนี้ให้ดูมีคุณค่าแล้วก็น่าทานทำให้เค้กของเรามีราคาอีกต่างหาก ถ้าเกิดใครทำขายอย่าลืมนะคะ ทำให้ดูสวยงามน่าทานและมีคุณค่าจะได้ขายดีค่ะ ไปติดตามกันนะ เดี๋ยวมาติดตามค่ะ สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะมาสอนดอกไม้นะคะ วิธีการทำดอกไม้นำไปแช่ช่อง freezer หรือช่องแช่แข็งนะคะ เพื่อที่จะมาแต่งเค้กของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคัพเค้กเค้กใหญ่เค้กเล็กแต่งได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นครีมนะคะ ครีมที่เหลือจากคลิปที่แล้วพี่แมวก็เอามาทำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะฐานฐานทำดอกกุหลาบนะคะ ป้ายบัตเตอร์ครีมลงไปนะคะ แล้วก็แปะกระดาษไขไว้ข้างบนนะคะ หัวกุหลาบตั้งนะคะ หัวเล็กไว้ข้างบนนะคะ เล็กๆไว้ข้างบน รูใหญ่ไว้ข้างล่าง เราก็จะมาค่อยๆหมุนนะคะ บีบแล้วก็หมุนแกนไปเลยนะ สูงใหญ่ตามต้องการ นี่ตามนี้ แล้วก็บีบค่อมไปอย่างนี้นะคะ บีบไปเลยค่ะ นะ ใครจะชอบดอกบาน ดอกเล็ก ดอกใหญ่ตามใจเลยนะคะ ถ้าเกิดดอกใหญ่ๆก็บีบหลายๆชั้นค่ะ นี่พี่แมวก็จะทำเป็นแบบนี้ ออกมาแล้วค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะนำออกจากนี่นะคะ ฐานนะคะ นี่ออกมาแล้วค่ะ ใส่ไว้ในถาดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งนะคะ ขอทำตัว เอ่อ ขอโทษนะคะ ขอตัวทำก่อนค่ะ นี่นะคะ ฐานดอกกุหลาบแต้มครีมไปค่ะนะคะ กระดาษไขนะคะ อันนี้พี่แมวก็ใช้ครีมที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่พี่แมวทำแบบนี้นะ อันนี้ใช้หัวบีบดอกกุหลาบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำเกสรตรงกลางนะคะ พี่แมวก็เอาออกก่อนเนาะ มาวางไว้ในถาดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาเข้าตู้เย็นช่องแช่แข็งนะคะ ก็บีบไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่แมว เดี๋ยวขอ ไม่เยอะไป ยางรัดดีกว่าจะได้ถนัด ตั้งนะคะ ทำเป็นสอง แบบนี้ ตั้งค่ะ นี่นะคะ เราจะทำดอกไม้ไปแต่งใน ขนมเค้กกันแล้วแต่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบเคยสอนไปแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาสอนอีกนะ อันนี้เราจะไป แช่ช่อง freezer หรือว่าช่องแช่แข็งกันนะคะ เพื่อที่จะเอามาแต่งคัพเค้กก็ได้ แต่งเอ่ออะไรอะ เค้กใหญ่ๆก็ได้นะคะ ก็บีบไป อันนี้เป็นบัตเตอร์ครีมไอซิ่งนะคะ นี่ ได้แบบนี้แล้วเห็นไหมคะสองสี นี่ค่ะเก็บไว้ก่อน อย่าลืมนะคะ ฐานนี่ทาครีมด้วย แล้วก็กระดาษไขแปะลงไปเลยค่ะนะ เพื่อที่เขาจะได้อยู่อยู่ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนหัวบีบกันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีไอ้ตัวล็อกหัวบีบอย่างเงี้ยง่ายนะคะ เนี่ยข้างในเป็นเกลียวด้วยนะคะ เนี่ยเป็นสกรูล็อกตัวนี้เป็นฝา เราเปลี่ยนหัวบีบนะคะ เราจะทำเป็นสี เออ เราจะทำเป็นลายอื่น อันนี้จะมาทำเป็นเกสรนะคะ แล้วพี่แมวก็จะใช้บัตเตอร์ครีมที่เหลืออยู่นี่แหละนะคะ อ่ะมาดูกันใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ พี่แมวก็จะบีบลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงเขาขึ้นมาค่ะนะคะ เราก็จะทำเป็นเกสรเกสรตรงกลางนะคะ บีบแล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน บีบแล้วก็ดึง เขาก็จะได้เป็นยอดแหลมๆขึ้นมานะคะ นี่ เห็นไหมคะ <coughs> เราสามารถแต่งได้ตามต้องการเลยนะคะ อ่ะ อย่างตัวนี้สองสีนะ อันนี้เป็นเป็นสีเอ่อม่วงกับสีสีเหลืองเนาะ อันเนี้ยถ้าพี่แมวอยากให้เขาสวยมีลูกเล่นนะคะ เราก็สามารถเติมแบบว่ามุกไปได้นะคะ ใช้สีขาวเนาะ แต่วันนี้พี่แมวไม่มีสีขาวไม่ใช้หรอกนะคะ อ่ะ มาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำนะคะ ไปแช่ช่องแช่แข็งหรือช่อง freezer นะคะสำหรับครีมที่เหลืออยู่เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำพี่แมวจะมาทำให้ดู เดี๋ยวขอตัวเข้าช่องแช่แข็งก่อนนะคะ หรือช่อง freezer ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวมีคัพเค้กอยู่นะคะ วันนี้พี่แมวจะมาแต่งคัพเค้กแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราก่อนที่เราจะแต่งดอกไม้ลงไปนะคะ เราก็ต้องทานะคะเอ่อบัตเตอร์ครีมบนนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะให้เขาติด <coughs> ถ้าเอาดอกไม้ที่เราแช่แข็งแล้วมาแปะเลยไม่ได้นะคะเขาจะไม่ติดนะคะ อันนี้พี่แมวก็ใช้นะคะบัตเตอร์ครีมที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะคะ เอามาทำเนาะ มาค่ะ อ่า เดี๋ยวก็จะปาดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ปาดไปค่ะ เวลาเราแปะเอ่อนะคะ เอาดอกไม้มาแต่งเนี่ยเขาก็จะได้ติดกับบัตเตอร์ครีมนะ ถ้าเราไม่ใช้บัตเตอร์ครีมนะคะ เขาจะไม่ติดนะคะ อ่ะ มาค่ะ แมวก็ แต่งบัตเตอร์ครีมไว้ข้างบนแล้วนะคะ สำหรับคัพเค้กอันนี้ก็จะเป็นเพิ่งจะเอาออกจากตู้เย็นแข็งแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าต้องแช่นานเท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นแล้วเอ่อแล้วแต่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้าไปเปิดตู้เย็นแล้วแตะแตะนะคะ ช่องฟรีซเนี่ยแตะแตะว่าเขาแข็งใช้ได้ก็โอเคนะคะ <coughs> อ่าเราก็จะมาแต่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกกุหลาบ แกะออกมาง่ายค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็จะแต่งไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วอันนี้ก็สีนี้ค่ะ นี่นะคะ แกะง่ายค่ะเขาแข็งนะคะเวลาแกะเนี่ย ก็ลอกออกจากกระดาษไขง่ายค่ะนะคะ อ่า แล้วก็แปะไว้ข้างๆนี้นะ เดี๋ยวเวลาเขาเอ่อคลายความเอ่อ <coughs> แข็งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ นิ่มตัวนะคะ อันนี้เอาดอกกุหลาบแล้วกันนะคะ อ่า ดอกกุหลาบ นี่นะคะเขาจะแข็งแข็งไม่ติดมือเลย เวลาแกะเขาจะอยู่รูปทรงอย่างนี้นะ นะ แต่งนี้แล้วกันนะคะ ไว้ข้างๆนะ ไม่ไว้ตรงกลางนะคะ เอียงเอียงหน่อย นี่ค่ะนะคะ อันนี้พี่แมวไม่ได้ปาดเรียบนะครีม ทำเป็นเนี่ย จีบยักยัก <coughs> เอาละ นั้นเราก็จะมาแต่งดอกเล็ก นะ ดอกเล็กนะคะ ก็ขอดอกเล็กหน่อยนะ อ่า แม่ก็จะใส่ไปด้านนี้ด้านข้าง นี่นะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม นี่สีม่วงละกันนะคะ ด้านนี้ อ่า อย่ากดเขาแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกค่ะนะคะ ดอกเล็กน้อย ใส่แค่นี้ไป เลื่อนหน่อย นี่ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แล้วสวยๆ แต่งง่ายๆ สไตล์ที่บ้าน ก็ตามแต่ท่านผู้ชมต้องการเนาะ อ่ะ นี่ละกัน สีม่วง แกะออกมาง่ายค่ะนะคะ เนี่ย นี่ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระดาษนี้เราก็ทิ้งไป ไม่ต้องนำมาใช้ใหม่นะคะ พี่แมวก็มีสีเขียวเหลืออยู่นิดนึงจะลองแต่งใบดูนะคะ ใครจะเพิ่มลูกเล่นด้วยมุกนะคะ สีขาวๆก็ได้จะได้ดูเก๋ๆแต่พี่แมวไม่มี มีอันนี้ค่ะ มีน้ำตาลหลายๆสีก็จะแต่งไปนะคะ เพื่อให้ดูเก๋ไก๋นะคะ เดี๋ยวออกมาก่อนเนาะถ้วยนึงจะได้ไม่เลอะตรงนั้น ใส่ไปนะคะ ถ้าเรามีมุกนะ เราใส่ตามดอกเนี่ยจะทำให้ดูเขาโอ้ย เก๋ไก๋สวยยิ่งกว่านี้ค่ะ อันนี้ไม่มีมุกนะคะ มีแต่เม็ดน้ำตาลสี ก็ใส่เม็ดน้ำตาลสีลงไปแล้วกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็โรยใส่ลงไปตามที่ต้องการเลยนะคะ ถ้าเป็นมุกน่าจะสวยมาก เพราะพี่แมวเคยใช้มุกสีขาวกับสีชมพูแวววาวสวยค่ะ นี่มุกหมด ใช้น้ำตาลสีค่ะ อย่าใช้มือแตะนะคะ แค่โรยๆนะ เขาเลอะข้างนอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็มาเก็บมากวาดข้างหลังได้นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บกวาดก่อนนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมมาดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ พี่แมวก็โรยด้วยน้ำตาลสีลงไปนะ เพราะพี่แมวไม่มีมุกนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีน้ำตาลมุกสีขาวหรือสีชมพูจะสวยมากนี่นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการแต่งแบบง่ายๆนะคะ พอเราเอา เราเอ่อนำดอกไม้เนี่ยที่เราทำนะ ไปแช่แข็งแล้วเราก็มาแปะๆนะคะ มาแต่งเห็นไหมคะ แต่งง่ายค่ะ เราก็จะจัดได้ว่าจะแต่งซ้ายแต่งขวา สะดวกกับการบีบสดๆนะคะ ถ้าบีบสดๆเนี่ยเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยลำบากค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะ สำหรับการทำดอกไม้แช่ช่อง freezer หรือว่าแช่ช่องแข็งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ